ได้มาแล้วครับสำหรับคันนี้นะครับ Black Dog ที่เขาว่าหากันยาก ยากมากนะครับ ก็ได้มา K1 เคยคุยกับช่างกล้องแล้วเขาว่ารุ่นนี้เหมาะกับปลา3 โล 4 โล 5 โล เราก็เลย มาลองกันที่บ่อตกปลามหาสารคามครับนี่กว่าจะได้มานี่ไม่ใช่ง่ายเลย ผมไม่ได้จองกับแกด้วย ต้องไปหาซื้อคนที่ ได้เบอร์ คันงวดที่แล้วครับนี่ครับก็ตามสเปคเขาเลย วางขาคู่ 2 ตัวแรก แล้วเรามาลองดูว่า action จะเป็นไงเล่นปลาเป็นยังไง เทคโนโลยีที่ว่าสุดยอดที่สุดของคัน สวายนี่จะเป็นยังไงเดี๋ยว ตามกันเลยครับ เรียบร้อยครับลงสมัครแล้ว มาสาย สู้สู้ เพื่อเงินแสน ประกอบคันเบ็ดก่อน ไล่คาถาหน่อย <laughs> ไม่กิ๊กไม่เอียวไม่กิ๊กไม่เอียว เลยพี่ 329พอนะ กินไหม หมาตัว ครับเปิดตัวนะเปิดตัวนะเปิดตัวนะ 4 โล
ต่อไปหมายเลข38นะคะทีมงานช่างแปงท่าพระนะคะ38 50 100 200น็อกค่ะหลงค่ะ
วันนี้ดิ เป็นไงลองคันนี้แล้วอัด
สนุกดีมันดีนุ่มดี
นุ่มดี
แข็ง
เบาไหม
เบาเบาเบามาก
เสียดายไหมไม่ยอมเอา ไปยกเลิก
ยกเลย
ไปชั่งกันครับ
38รอน้ำหนักค่ะ
ส่วนนี้น่ามีสัก
2.88 นะคะ
4 3 4 4อ่ะ 75
ต่อไปหมายเลข75นะคะน้องปิ๊กนักข่าวสายหื่นนะคะบ่อตกปลาปากเปียกนะคะ50 ถึง 1,000น็อกค่ะหล่อน้ำหนัก
น็อกป่าไม่โดน เข้าครับ
น้องโชคไปทำงานได้ยัง
ทำแล้วครับเข้าตี 5เลิกบ่าย 2ครับ
75รอน้ำหนักค่ะ 4.35 นะคะไม่มีอะไรนะคะ
หาใหม่หาใหม่ทดลองคัน ยังไม่อัดเลยให้น้องเขาลองก่อน
หมายเลข 27 นะคะ
เมื่อกี้น้องอัดเขาเคยไปจองไว้แล้วเขายกเลิกไป 2เส้นโทเลกาด้วย
ทีมงานเมียนายบุรีรัมย์นะคะ
เสียดายอยู่นี่ให้ K1 เนี่ย โทเลกาไม่รู้จะหาไงเดี๋ยวต้องหาให้ได้เดี๋ยวมาลองกัน
27 27 รอ ค่ะรอน้ำหนัก
เดี๋ยวหารางวัลก่อน เป็นของ329
ต่อไปหมายเลข13นะคะประจำดีเซล50 ถึง 1,000ค่ะรอน้ำหนัก50 ถึง 1,000น็อกด้วยนะคะเป็นน็อกด้วยค่ะ3.55 นะคะ
หลังหนาดีลองดู
ไปจะลอกข้อสอบ นี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวนะต่อตัวนี้
กรอบเข้าไปครับเอาน้ำก็หกหมดสิจ้ะ
ตัวนี้ชี้ชะตา
เล็กอ่ะ ลองก่อน หลังหนา
ต่อไปหมายเลข75นะคะน้องปิ๊กนักข่าวสายหื่นนะคะบ่อตกปลาปากเปีย มี50ถึง1,000น็อกนะคะหล่อน้ำหนักค่ะ รอบแรกนะคะ
เอา ก็ลองดูแล้วนะครับสำหรับ Black Dog K1 นะครับ ก็ เฉลี่ยแล้วปลาที่อัดวันนี้ก็2กว่าไปหา4โล ประมาณ10กว่าตัว ก็ถือว่าคัดปลาง่ายอะผมว่า จูงเข้ามาพอลอยน้ำปุ๊บเรียบร้อยช้อนตักเลยมันไม่มุด วนอยู่หน้าตลิ่ง ก็ถือว่าโอเคอยู่ ใครจะหาใช้ก็ลองหาดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้หายากเหลือเกินเพราะ ทำมาแค่100เส้นโทเลก้าก็ทำมา100เส้น ตอนนี้ก็ หากันเลยครับ แนะนำให้ใช้ เราติดใจคันนี้ ไปละ